เป็นยังไงบ้างกับแจ็คสันกับน้องแจ็คสัน กับน้องแจ็คสัน
กับน้องแจ็ค โอเคครับน้องเขาน่ารักมากครับน่ารักมาก
เออ
ครับอ๋อตรงนู้นหรือเปล่า ครับน้องนะน้องแจ็คน่ารักมากแล้วก็มีความแบบเป็นกันเองอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ว่าแบบเหมือนแบบเป็นกันเองกับทุกๆคนเลยไม่ใช่แค่กอล์ฟนะ ครับ
จริงๆครั้งแรกที่ไปเจอเพราะอะไรอ่ะ
จริงๆครั้งแรกที่ไปเจอคือไปดูซ้อมที่ราชมังครับผมแล้วก็ได้นั่งคุยกันแล้วพอดี น้องน้องเขารู้จักกับไมค์ด้วย อะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนตอนที่อยู่ที่จีนเขาได้เจอกันกับไมค์ก็เลยมีโอกาสได้คุยกันแล้วเขาก็รู้ว่าก๊อฟเป็นพี่ไมค์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คุยกันแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเจอที่กินบาร์บีคิวอะไรเงี้ยครับครับผม ก็วันที่บาร์บีคิวก็คือวันที่ น้องเขาเหมือนเราคือเราถ่ายรูปปกติใช่ไหม ด้วยกันจะส่งให้ไมค์ดูเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้บอกเขาเอานิ้วเลื่อนเป็นวิดีโอเลยอะ แล้วเขาก็ถ่ายวิดีโอแทนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ส่งข้อความหาไมค์อะไรเงี้ยครับ
แล้วทำไมเขายอมเป็นน้องเราเพราะปกติเขาพูดกลางแถลงข่าวว่าเขาเป็นพี่ห้ามเรียกน้อง
เรื่องนี้มันลึกมากเลยครับ
โอ้โห เที่ยงคืน
เพราะว่ามันเกี่ยวกับทุเรียนนะ
อะไรนะ
ทุเรียน
ทุเรียนทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่คือ เหมือนเขาเรียกเราพี่อยู่แล้วครับมันเขาน่าจะเห็นว่าเราโตกว่าเพราะว่าวันที่ไปเจอที่ ที่เรานั่งคุยกันตรงที่วันซ้อมอะครับวันซ้อมที่ราชมังเขาเหมือนเราคุยกันแล้วเราบอกเหมือนเราบอกอายุเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยรู้เลยเขาก็เลยรู้ว่าเราน่าจะเป็นพี่
อืมอ่ะ
เขาก็เลยเรียกนะครับ
แล้ววันปาร์ตี้ก็ไปเจออีก
ครับ
เราเป็นเหยื่อเขาไหม
วันปาร์ตี้ที่เป็น ทีมแวงใช่ไหม
เออ
ไม่เป็นเพราะว่าเราบอกเขาก่อนหน้านั้นแล้วว่าแบบวันที่ไปเจอที่บาร์บีคิวอ่ะก็เขาจะมาชนก่อนกลับแต่เราบอกว่าเราไม่กินเราแพ้อะไรเงี้ยครับเขาก็เลยแบบอ๋อโอเคเข้าใจละวันนั้นก็เป็นคนเดียวที่ไม่โดนครับผม
จริงๆก๊อฟคาดหวังไหมว่าเขาจะ friendly ขนาดนี้
เอาจริงๆไม่เคยคิดเลยว่าแบบจะ friendly ขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ ไม่เคยเจอคนที่ friendly แบบ ขนาดนี้มาก่อนอ่ะ
ตกใจไหมว่าเขาแบบว่าเข้ากับทุกคนได้
ก็ตกใจเพราะว่าจริงๆเขาเป็นศิลปินถึงระดับโลกอ่ะแล้วเขาแบบความ friendly ของเขายังน่ารักตั้งแต่ก่อนซึ่งแบบ ก๊อฟได้มีโอกาสเพราะ ว่าใน YouTube ก็มันเด้ง GOT7 ขึ้นมา แล้วก๊อฟก็เลยเข้าไปดูที่เขาสัมภาษณ์พี่สรยุทธ์อะไรเงี้ย แล้วเขามีความแบบน่ารักน่าเอ็นดูผู้ใหญ่ก็เอ็นดูเขาด้วยแล้วก็แบบ ก๊อฟเห็นตอนที่แบบกล้องเขาไล่เลื่อนมาเรื่อยๆให้ทำหน้าน่ารักหน่อยแต่ละคนแล้วพอจะก่อนมาถึงแจ็คสันก็คิดในใจว่าเดี๋ยวต้องทำหน้าทะเล้นแน่ๆเลยอะ ทึ่งแล้วแจ็คสันทำแบบเนี้ยเขาก็ <laughs> เออเป็นอย่างที่เราคิดจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบ เลยรู้สึกว่าเออเขาเป็นคนเดิมตั้งแต่วันนั้นเขามีความตลกมีความน่ารักในวันนี้เขาก็ยังเป็นอย่างนั้นนะครับ
แสดงว่าเราก็โดนตกเหมือนกัน
โอ้ก็ support น้องเต็มที่เลยครับเนี่ยเขา หลังๆนี่คือไล่ดูทุก MV นะว่าเฮ้ยเขาเป็นคนที่เก่งคนหนึ่งนะที่แบบว่า เออ คือเราวันนั้นก๊อฟนั่งคุยกับเขาก็ยังบอกเขาเลยว่าเออเวลาเราที่อยู่เล่ามาเรารู้สึกเหมือนมองเห็น อะไรบางอย่างที่คล้ายๆตัวเองที่แบบเราแบบมีความแบบ passion ในการทำเพลงหรือแบบทำเบื้องหลังทำอะไรเงี้ยแล้วก็ไปดูเขาก็ทำเบื้องหลังเองด้วยเลยเขาก็มีความเก่งมากๆเป็นศิลปินที่แบบ สู้ สู้มาคนหนึ่งนะครับ
แล้วได้คุยกับไมค์มาว่าไปเจอเขาไปเจอกับแจ็คสันอะไรยังไงเขาบอกว่าเขาอยากร่วมงานกับไมค์
ก็มี ก็มีคุยแล้วก็ หลังจากนั้นก็เหมือนไมค์ก็เห็นเองในที่ก็โพสต์ครับก็ว่าแท็กไมค์ไป
อยากร่วมงานกับเขาไหมถ้ามีโอกาส
แจ็คสัน
ตัวกอล์ฟอะอยากร่วมงานกับแจ็คสัน
อ๋อ ถ้ามีโอกาสก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับ
เราภูมิใจไหมที่เขาเรียกเราพี่อยู่คนเดียว
เรียกเราพี่อยู่คนเดียว
มันกดดันนะ
ไม่ คือตอนแรกอ่ะไม่ได้คิดว่าการที่เรียกพี่อ่ะ มันจะเป็นเรื่องใหญ่มากอ่ะ
ไวรัลขนาด เป็นมีมเลยนะ
คือเราก็ไม่รู้ไง
อืม
เราก็แบบโพสต์ด้วยความที่แบบเออมันดูน่ารักดูตลกดีอะไรเงี้ยแต่ไม่คิดว่าอ๋อเขาเรียกทุกคนน้องเราก็กลับไปดูแบบคลิปเก่าๆที่แบบเหมือนเวลาแบบ คนเดินผ่านแล้วบอกน้องแจ็คน้องแจ็คแล้วแบบพี่พี่อะไรเงี้ย <laughs> เราเพิ่งเห็นคลิปนั้นอะไรเงี้ย
เออ
เออก็โอเคเข้าใจละพอเห็นแล้วก็เข้าใจละ
เราทึ่งกับภาษาไทยเขาแค่ไหน
ภาษาไทยเอาใช่ไหมฮะก็ปกติคือจะเห็นแบบนักร้องต่างชาติมีความพยายามในการพูดไทยอะไรอย่างนี้บ้างนะครับแต่ว่าพอดีว่าของแจ็คสันเนี่ยค่อนข้างพูดได้เยอะก็ทึ่งเหมือนกัน ทึ่งกับภาษาที่เขาพูดได้เยอะนะเขาพูดได้หลายภาษานี่ใช่ไหม
เราเต้นท่าเขาได้ไหม ท่ากระดูก ได้ไหม
นี่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่
เราไม่เอวหวานเหรอ
ฮะ
เอวไม่หวานเหมือนเขาเหรอ
เอวหวานเราขอไปซ้อมกันดิ
ทำไมต้องซ้อมอ่ะมันยอกเหรอพี่กอล์ฟ
ถ่ายหนังเยอะถ่ายหนังเยอะ
หนังมันถ่ายมานานแล้วค่ะ
มันล้ามาถึงวันนี้อะ
หรือว่าอายุ
ไม่เต้นได้อยู่เต้นได้อยู่โอ้โห
โอเคขอบคุณครับพี่กอล์ฟโอเค
ครับ
Welcome to Star Society.